ว้า
เอาเอาเอาเริ่มบุคคลเมื่อหล่น มันบุควรนี่ฮะ มันบุควรได้
ต้องเอาไม้เป็นบ่
มันน้อยฮะ
ต้องเอามันเป็นๆ
มันบุควรเนี่ยมันมันมันเบือน้อย เบือน้อย
มาตีผึ้ง ตีผึ้งตีผึ้ง
นะ
นี่
ผึ้งน้อย
ผึ้งน้อย ห้างไงบ่ครับ
ผึ้งน้อย หาไข่หัวโซกซัก ผึ้งหำงัวเนี่ย
อืม
โอ้ยเขี่ยตัวขาดเมื่อนี่
อืม
มีถุงยางอยู่
ถุงยางผู้เดียว เล็กถุงยางผู้เดียว
บรรยากาศ
โอ้ยมี
อ่ะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ฟ้าอยู่กับเจ้าหรอ
ไป เข้าไปใกล้ได้อยู่บ่
มาใกล้ดิ
วะ มัน บ่เห็นแล้ว มัน ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว ไม่กล้าเข้าไปใกล้ กำลังตีผึ้งใหญ่ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ แกบอกไม่ให้เข้าไปใกล้ๆว้า โอ้ บินออกมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ ถอยถอยถอย โอ้ my god ไปดีกว่าไปดีกว่า อุ้ย หมด
โอ้ยอีโหลจะว่าเฮ็ดหลายอันเทะ
อ่ะมาแล้ว โอ้ยบัด
มันหังเมีย
โอ้มัน
โอ้ผึ้งน้อยข้อตัวนี้
ผึ้งน้อย
ยัดหมูมดซะ
โอ้ย
น้อย
มัน น้ำมันก็ได้หลายครับ
นั่นเลยน้อยเดียวกับผึ้งน้อย
หวน โอเคโอเค
คนชาปูฮ่าฮ่าเนาะ
โอเคครับ
คนชาปู
ไป อืม